อีก 2 นาที
เฮ้ยพี่ สามเลยพี่ครับ
เรียบร้อย
พี่เอก ไปพี่เอก เฮ้ย ไป รวยตุ้ม ยันไม่ดีเลย เอา สองพันแรก ลูกหลาน ลูกหลาน เอ้ย มาก่อนเด้อ เอาเลยบ่ โอ้ย เดี๋ยว มันยกเลยวะ
เทปไทยถึงสูงกว่านี้ เออ ว่านั่น
บอกแกว่าไฟเขาตายแบบ
ยังไม่อยากขอกล่องยังไง
ได้ว่ะ ตั้งหน้า สอบเลย ตั้งใจ
พี่
ถือกล้องไว้นะ ถือกล้องไว้นะ
มึงสิไปไหน
ไปเช็ดหน้า เหงื่อออก
อ่ะ มา
มาเลย
เขาเริ่มไปแล้ว เขาไปแล้ว
จับเลย
จับเอาแม่ แล่นออกมา
ถึงไป ถึงไป
ถ่ายให้พี่ กูเลยไม่ได้ โอ้ย
กูบอกแม่ว่าจ้อยจ้อยจ้อยอยู่
โอ้ย
โอ้ย
สต็อปแป๊บนึง
อะไรไหมครับ โอ้ ตัวครับพี่
ได้ช็อต
ไปนั่งลงกันเลย
ไป ขอยืนตรงนี้
มือแรกมาดิ มือแรกมา
ไม่เคยหรอก โอ้ จะไป จะไป
กดตั้งตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้
ปั๊มกูเหรอ เฮ้ย กูเหรอปะ
ถามมา
จ้ะ ให้เขานี่
เอาเลย โอ้ เอา
แล้วมันหมังว่าแหม
เฮ้ย เฮ้ย
มึงได้มายังสวยเลย จบบ่ได้วะ
โอ้ย พี่โทษสิ ครับคุณ
บ้านบ้านพี่
ถึง
โอ้ เดินไหม
ไปเลย ไปไปไป
โอ้ย
กันลันมา ฮะ ให้พี่เอก เฮ้ย ทันบ่เดี๋ยวดิ
ยี่สิบรอดขา
สวย
เฮ้ย คำพ่อว่ะ
นี่เขากลาง
มาก็ได้เห็นยังไม่มัน
ปิดบ่หนีโล
โอ้ ไป มาแล้ว เอ้ย ไป ไป
พอด เดี๋ยวบังเขาพอด
เดี๋ยว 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 โอเค
รับมาแก แกกลับมาได้ เอาไปละ เฮ้ย
เฮ้ย บิดเข้าเลย บ่ติดว่ะ
ติดพี่ แต่บ่ต้องกรอบ
เฮลโล ยิงไปกล้องได้เฮลโล นี่
โลเอ้ย โลเอ้ย
เออว่ะ เดี๋ยวออกไป ลงมา ลงมาเลยบอล ลงมาเลยบอล
เหลือเวลาอีก 2 นาที
เฮ้ย ตูน
แหม บอลแหม
เฮ้ย ไป เฮ้ย โอ้โห สกอร์มีเนาะ เจ้าสกอร์
สายตายเลย
จัดไปเลย
ชน ชน
เฮ้ย เกือบ อีก 2 นาที
เฮ้ยพี่ สามเลยพี่ครับ
เรียบร้อย
อีก 2 นาที
เฮ้ยพี่ สามเลยพี่ครับ
เรียบร้อย